Coros Apex Series มันกลับมาแล้ว
ต้องเรียกว่า 4 ปีที่รอคอยนะครับ
มาสองรุ่นใช่ไหมพี่
ครับ
ตื่นเต้นมากผมว่ามันเป็นการอัปเกรดที่ดีมาก
ครับ
คือแรงเลยแหละคือตัวแทบจะ
ใช่
top แล้วอะ
ต้องบอกก่อนว่า Apex เนี่ยซีรีส์ Apex เป็นซีรีส์เริ่มต้นของสาย trail แต่ฟังก์ชันที่เราพูดมามันไม่เริ่มต้นฮะ
ใช่มันแรงมากมันสุดมากเลยนะในความเป็นจริงแล้วและในราคาที่
มันจัดเต็ม
segment กลาง
ครับ
ถือว่าคุ้มค่ามาก
ที่ใช้บ่อยHRV ผมจะชอบใช้ก่อนซ้อมว่าเราจะดูว่า เรา พร้อมจะซ้อมแค่ไหน
เป็นพี่พี่จะซื้ออะไร ไม่ต้องแบบว่า in detail เลย
ถ้าเป็นผมอะฮะ